ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็อยู่กับผม Arm.za โซดาไม่ต้องกันอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวปุ่มที่เห็นที่ท่านผู้ชมเห็นด้านล่างผมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนปุ่ม Android Lollipop นะฮะ แต่ความจริงไม่ใช่ครับ ผมใช้แอปตัวนี้ที่โหลดมาจากใน Google Play Store นะฮะ คือผมไม่รู้นะว่าต้องรู้เปล่านี่สามารถปรับ รับไซส์แล้วก็เลือกได้ เดี๋ยวผมจะ เลือกแบบนี้ อ่า กดตรงกลางนะฮะแล้วรูดลง มันจะหายไปหรือเปล่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า ก็เดี๋ยวก่อน อ่ะ อ่า กดออกก่อน แล้วก็กดรูปสี่เหลี่ยมจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วจิ้มเข้าไปนะครับ ผมจะใช้แบบนี้ แต่กดตรงกลางรูดลง ต้องเร็วๆนะ แล้วก็ นี่ไปครั้ง เลื่อนขึ้นเห็นปะ จะเปลี่ยน แต่ผม รู้สึกว่าผมอยากได้แบบเนี้ย ไหนวะไหนวะ ไหนไหนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไหนวะ เออ ไหนอะ อ๋อ นี่นี่ว่าผมเลยไปได้ไง อ่า ก็นี่นะ ตรงที่เป็นรูปบ้านอ่ะ อัน เออ ผมไม่ได้ เปิดหมวดนี้เลย โอเค เอาแค่นี้ก็พอ ส่วนด้านบนนะ มันจะมีบอกว่าเอาด้านไหนผม ผมแนะนำครับให้ตั้งแค่ตรงกลางเดียว โอเค สามารถรูดนี้ได้นะครับ ก็ไว้ดีมาก แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บ โอเค โอเค กดออกครับ เคลียร์นะ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่ แอปนี้ก็ไม่มีลิงก์ให้นะ หาโหลดใน Play Store เอานะครับ ก็นี่เลย โอเค งั้นก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับผมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ